อ่า ทักทายทุกคนนะคะ รอบนี้เราจะพาเดินที่สูงหน่อย จะเป็นคล้ายๆสกายวอล์กอะค่ะทุกคน ก็ยังสร้างไม่เสร็จเนาะ พื้นเขาจะแข็งแรงนะ ข้างบนนี่เป็นแม่น้ำ ข้างล่าง ข้างบนจะเป็น เอ่อ คล้ายๆสะพานนะคะ ทำจาก เขาเรียกเป็นมีตะแกรงแล้วก็มีเหล็กนะ ก็ค่อนข้างแข็งแรงอะค่ะ ก็ขอบอกว่าลมแรงมาก มีนกบินด้วยนะ ใครเห็นนกบ้างคะ นกอยู่ด้านล่างตรงริมแม่น้ำ ตัวขาวๆเนาะ ถ้ามองชัดๆก็จะเห็น นี่ จะมีบิน เป็นนกนางนวลนะคะทุกคน นี่คือแม่น้ำท่าจีนเนาะ ก็สูงเหมือนกันนะ ตรงนี้จะเป็นวัดโกกากเนาะ ที่เขาสร้างเป็นคล้ายๆสกายวอล์ก ให้ผู้คนเดินชมวิว ข้างบนลมแรงนะทุกคน ใครมาที่วัดโกกากก็จะเจอ อยากมาชมวิวตรงนี้ก็มาได้นะ ข้างบนนะคะ ติดกับโบสถ์ไม้สักเนาะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ แต่เขาบอกว่าลมแรงนะ แล้วก็ลมเย็นสบายด้วย ที่เรายืนอยู่นี่ก็พอดีมันมีงาน งานเนาะ งานบุญ งานวัดประจำปีโกกากยังไม่เสร็จเนาะ อ่ะ มาดู จะเห็นว่าลมอย่างแรงค่ะทุกคน ดูผมปลิวสะบัด ไม่เป็นทรงเลย เนี่ยนะ บรรยากาศก็จะแบบสบายๆหน่อย ผู้คนก็เดินเข้ามาก็แข็งแรงนะคะ ไม่อันตรายค่ะ เดินมาชมได้ นี่ก็ราวๆประมาณบ่ายสี่โมง ห้าโมงเย็นเนาะ เขาเรียกลมเลอะทุกคน มากราบหลวงพ่อโกกะแล้วก็มาเดินชมวิวได้ ตรงนี้เนาะ ใครที่มางานนะ ก็มาได้ทุกวันค่ะ ให้ดูบรรยากาศเล่นๆ
ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำเนาะ
เนาะ
แม่น้ำแล้วก็มี
ข้างล่างเป็นอย่างนี้ค่ะ ใครที่กลัวความสูงก็แนะนำ
เราอยู่ใน
ไม่ต้องขึ้นมาเนาะ
อะไรอะ คล้ายๆสกายวอล์กแต่ตรงนี้เขาจะทำแข็งแรงเป็นคล้ายๆกับเหล็กอะค่ะ ไม่ใช่กระจก มันจะเป็นคล้ายๆสกายวอล์กเนาะ ดู
นะธูปเทียนแผ่นทองบุปผามาลัยนะครับผ่าเป็นเจ้าของดอกไม้กันนะตามแล้วแต่ท่านจะทำบุญมีศรัทธาเท่าไหร่เอาปัจจัยใส่ตู้
ก็จะ มันมีนกด้วยนะตรงนี้
นะทางวัดไม่ได้กำหนดราคา ว่าจะต้องทำกันเทียนกราบไหว้ขอพรหลวงปู่กันซะก่อน
ด้านบนนี่ค่ะ เนี่ยตรงนู้นจะเป็นเวทีแสดงนะของ
นะท่านเดินทางมาจากจังหวัดไกลๆเนี่ยวันนี้เลยเห็นเลยเนี่ย
นักร้องอะค่ะทุกคน
นะ มาจากนี่สามพราน นะครับเออมาจากอำเภอสามพราน
ลมเย็น
นะรู้จักกันไปอยู่ที่นู่นนะหลวงพ่อปู่ก็มานะ
อย่างแรงเลย
มาจากวัดท่ากระบือหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือ
ทักทายทุกคนค่ะ ตอนนี้กำลังแดด
นะลูกศิษย์หลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือวันนี้มากราบมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อปู่
ประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นนะที่เรามาถึงนี่ประมาณสี่ห้าโมงเย็นเนาะ
นะครับ จะขอขอบคุณนะพี่น้องชาวตลาดกระทุ่มแบน
ลมก็แรงมากเลย
นะครับ
เดี๋ยวเราจะลงไป
บริเวณศาลหลวงตาทอง
ด้านล่างนะ
นะตลาดกระทุ่มแบนก็มาไหว้หลวงพ่อปู่กันมาทำบุญกัน
ว่า ก็อยู่ตรงนี้นานแล้วลมเย็นมากเลย
นะเมื่อคืนก็มานะวันนี้ก็มาอีก
สังเกตที่เส้นผมได้อะ
นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆที่เลยนะเออมาร่วมบริจาคกันเอาปัจจัยใส่ตู้นะครับ
ทักทายค่ะ